Club Friday Show.
นี่คือกำลังพยายามจะบอกว่าการกินเหล้าเป็นความพยายามในการแสดงความเข้มแข็งเหรอ
ถูกต้องเราเข้าใจว่าเงาะโตมาในบ้านที่คุณพ่อเนี่ยทานเหล้าตั้งแต่เด็ก พี่สาวเงาะเนี่ยถูกอุบัติเหตุรถชนตาย
ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยนั่งมองรูปพี่สาวแล้วก็บอกว่ารอพ่อนะเดี๋ยวพ่อตามไป
อืม
พ่อเงาะก็จะสะกดจิตตัวเองด้วยวิธีแบบนี้
ค่ะ
เงาะโตมาก็เกิดมาในคุณพ่อเป็น alcoholic ละนะคะแล้วก็คุณพ่อเป็นคนสนุก คุณพ่อเป็นไอดอล แล้วคุณพ่อดันมีเหล้าติดมาด้วยในในตรงนั้น
ค่ะ
subconscious ของเด็กรู้แหละว่าสมองอะรู้ว่าเหล้าทำให้พ่อตายแต่จิตใต้สำนึกอะ เรากลับรู้สึกว่าอันนี้คือคำว่าเจ๋ง เพราะมันดันไปแนบอยู่กับคนที่เราให้ค่าเข้าใจปะคะจิตของคนมันซับซ้อนแบบนั้นอะมันเหมือนกับคนที่ผู้ชายคนไหนไม่ชอบแม่ที่ขี้บ่นมักจะได้เมียขี้บ่น
เมียขี้บ่น
อ่าผู้หญิงคนไหนไม่ชอบพ่อที่เจ้าชู้มักจะได้สามีที่เจ้าชู้มันจะมีจิตตัวนี้อยู่ในของง้อเองเนี่ยง้อก็มองว่าง้อเห็นคุณพ่อกินเหล้ามาตั้งแต่เด็กเนี่ยง้อก็เลยรู้สึกว่าการกินเหล้ามันเป็นนัยยะของคำว่าเจ๋งทีนี้เราก็กินเหล้ากินเหล้ากับเพื่อนสนุกสนาน
ค่ะ
กินแบบชนิดที่ว่า กินใต้ถุนคณะค่ะพี่อ้อยค่ะ จนถึงเช้าหกโมงเช้าแล้วค่อยนั่งรถกลับบ้าน
อืม
แล้วก็มาเรียนตอนบ่ายสามอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็มาทันมาเรียนได้
ก็เรียกว่าไม่เรียนดีกว่ามาแล้วก็พร้อมกินเหล้าต่อในมื้อเย็นต่ออย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
วนเป็นวงจรอุบาท
ที่บ้านไม่รู้เลยเหรอคะน้องเงาะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่
กลับบ้านเดินตรงมากเดินตรงมาก
แล้วเมาไหมเราไม่เมาเลยเราไม่บอกคอ
เมาให้เสร็จเต็มที่ก่อนก็เคยมีขนาดที่ว่าเมาจนแบบ หกโมงเช้า เรียกรถตู้กลับบ้านนั่งไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมันแฮงมากอะ
ค่ะ
แล้วจำได้ว่าแบบมันผะอืดผะอมรถตู้อะค่ะสาธารณะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เลยแบบว่าปุ๊บเงี้ยปุ๊บ
จะอ้วกว่างั้น
แล้วก็เปิดเป้ใช้เป้ ในรถตู้
อืม ค่ะ
อ้วกใส่เป้ตัวเองด้วย
อืมภาพสุดท้ายที่จำได้เป็นกางเกงที่ยืมเพื่อนมาอยู่ในเป้นั้น
อืม
สวยเพื่อนจังเลยอ่ะ
ก็เผาทิ้งนะคะกางเกง
ค่ะ
เสร็จปุ๊บพอ
แล้วคนในรถเขาก็ไม่งงๆเหรอคะว่าอ้าวเอ๊ะ
หนูไม่ทราบค่ะเพราะหนูหลับเลยค่ะหนูหนีปัญหาค่ะเหมือนเราเลือกตายซะดีกว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะก็ยอม
หนูก็เลย หนูก็เลยแบบตีหลับแล้วก็ตั้งปณิญาณว่าฉันจะไม่ขึ้นรถตู้อีกเพราะอายพอถึงบ้านแล้วมันอายค่ะแต่ปรากฏว่าพอกลับไปถึงบ้านเนี่ยกระเป๋าตังค์ร่วงหายก็เข้าใจว่าต้องหายในรถตู้
อ่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยจำเป็นต้องกลับไปที่วินรถตู้เพื่อบอกว่าพี่คะเออพอดีหนูลืมกระเป๋าตังค์ทิ้งไว้ทั้งรถตู้ทั้งวินเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไงเด็กคนนี้ไงไอ้ที่บอกอะ ค่ะหนูเอง
แล้วอะไรทำให้เลิกเหล้าได้
ก็หลังจากที่เงาะตั้งใจเข้าเรื่องธรรมะจริงๆจำได้ว่าวันนั้นนั่งสมาธิในห้องพระ แล้วเราก็ทบทวนศีลของเราว่าเออศีลเนี่ยเราก็ได้ได้สี่ข้อละ
อืม
เหลือข้อสุดท้ายอะ
สุราเมรยะ
สุราเมรยะสุราเป็นระยะจริงๆคือตอนนั้นน่ะเราก็ไม่ค่อยได้ เราไม่ได้กินบ่อยหรอกเราก็ทำงานเยอะแต่ว่าเราก็เริ่มรู้สึกว่า ทำไมเราต้องกินวะ กินเราได้อะไรสนุกเหรอเฮ้ยแล้วมึงสนุกด้วยตัวเองไม่ได้เลยเงาะ
อืม
ทำไมแกต้องใช้ของสิ่งนี้ทำให้แกสนุกแสดงแกเป็นคนที่น่าสงสารมากนะ
ค่ะ
ที่แกสนุกด้วยตัวเองไม่เป็นน่ะ
อืม
แล้วก็เริ่มคิดใหม่ว่าแบบ เออเหลือแค่ข้อเดียวอ่ะที่มันจะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมนุษย์อ่ะ
ค่ะ
ก็ตัดสินใจวันนั้นในสมาธิว่าแบบอ่ะนับตั้งแต่วันนี้จนวันตายจะไม่ให้สิ่งที่ทำลายสมองทำลายสติปัญญาเข้ามาในร่างกายอีกเลย
อืม ถ้าเรามีโอกาสได้บอกกับเด็กคนนั้นในวันนั้น
อยากกอดเด็กคนนั้นแล้วอยากบอกว่าไม่ต้องพยายามมากลูก
อืม อืม
หนูดีพอแล้ว หนูเป็นที่รักของพ่อมากพอแล้วคุณพ่อเขาไม่รู้วิธีการพูดที่ว่าจะทำให้ลูกอ่ะเจ๋งยังไงท่านก็พูดเท่าที่ท่านรู้แต่ท่านรักหนูมากลูกเอ้ย
อืม
นะแล้วพี่ก็ขอบคุณที่หนูพยายามพี่รู้ว่าที่หนูทำทั้งหมด ก็เพื่อที่หนูอยากจะ ได้รับความรัก ก็เพื่อพวกเราทั้งนั้นแหละแต่มันไม่ใช่วิธีที่มัน
อืม
work ลูกนะฉะนั้น สบายๆลูกเป็นตัวเองหนูอ่อนแอได้ลูกหนูโง่ได้ลูกนะหนูเป็นที่รักอยู่ดีคนที่รักหนูก็ยังรักหนูเหมือนเดิมลูกและที่สำคัญพี่รักหนูมากๆเราเข้าใจว่าเรารักตัวเองปรากฏว่าพอง้อย้อนกลับไปเห็นเด็กตัวเองในอดีตเชื่อไหมพี่อ้อยก่อนง้อจะกอดเด็กคนนี้ได้ง้อใช้เวลานานมากเลยนะ
อืม อืม
เพราะง้อรู้สึกว่าฉันรังเกียจเธอทำไมเธอต้องทำเก๋าขนาดนี้
อืม
ทำไมเธอต้องแรงขนาดนี้ แต่พอดูไปอีกที ใต้ความแรงนั้นใต้หน้ากากเด็กคนนั้นนะมันมีความกลัว กลัวไม่เป็นที่รักอยู่
แล้วจริงๆแล้วนะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่เป็นที่รักไหมเอาจริงๆมัน
ไม่เลย
ไม่เลย
ไม่เลยค่ะ
ทั้งหมดคือสร้างเองหมด
ในสมองรู้หมด ไม่ใช่นะคะคือมันเหมือนแบบมันเป็นความเข้าใจผิดในระดับสมองกับจิตใต้สำนึกมันมันคนละส่วนกันเหมือนเขาเรียกว่าภูเขาน้ำแข็งอะค่ะส่วนที่โผล่มาคือส่วนที่เรารู้ตัวส่วนที่อยู่ข้างใต้เราไม่รู้หรอกว่ามันมีอยู่เท่าไหร่ ส่วนที่รู้ตัวคือไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นปมกับพี่น้องเลยพี่ที่พี่สาวที่ตายไปไม่เคยคิดเลยรักด้วยซ้ำเพราะว่าอยากมีพี่สาว แม่รักมากๆแน่ๆรู้ว่าพ่อรักแล้วก็ไม่คิดว่าเป็นเด็กมีปัญหาพ่อเสียตอนง้อหกขวบ เนื่องจากตับแข็ง
อืม
ก็ไม่ได้คิดว่ามีปมอะไรคือถ้ามีปมต้องเป็นคนแยกทางกันมีเมียน้อยสิแต่นี่พ่อเราตายไม่ได้คิดว่าตัวเองมีปมอะไรเลยก็เข้าใจปกติ
ค่ะ
แต่ drive อะค่ะหรือแรงขับข้างในของเรามันขับเคลื่อนโดยที่เราไม่รู้ตัว มันทำให้เรามี pattern แม้กระทั่งการเลือกแฟนก็จะเลือกบน pattern ผิดๆอันเนี้ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยอันเนี้ยถ้าเราแก้ pattern ไม่ได้ ไม่เห็น pattern อันนี้ของตัวเองมันก็จะวนเป็นวงจรอุบาทมีแฟนกี่คนเข้าข่ายไอ้หลอบที่ว่า เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ตัวเดิมในร่างใหม่เท่านั้นเองอย่างเงี้ยค่ะ เออคือเปลี่ยนกี่คนก็เป็นแบบเดิมเพราะว่าคนที่ไม่เปลี่ยนคือเรา
แล้วจริงๆในช่วงที่เรางงวนเมาพยายามเข้มแข็งอยู่ตรงนี้
พยายามเท่
ทั้งหมดทั้งปวงตรงนั้นน่ะ มีความรักเข้ามาแวะเวียนทักทายบ้างไหม
มีค่ะแต่ว่า พอเราไปเข้าใจว่าผู้หญิงเก่งคือผู้หญิงที่ต้องอยู่ด้วยตัวเองได้ แล้วก็ เพราะเราดูละครเราจะไม่ชอบตัวพวกแบบ คุณพี่คะอะไรแบบนี้แล้วเราก็จะตีความว่าการเข้าหาผู้ชายอะ
อืม
แรด
อืม
ตอนเด็กคิดอย่างนั้นนี่พอผู้ชายมาจีบมีเด็กหมอเลยนะคะเดินมาจีบนะคะแล้วก็บอก
ค่ะ
นี่นี่อยู่จุฬา
อยู่จุฬาแล้วค่ะอยู่นิเทศแล้วค่ะเดินมาแบบสวัสดีครับชื่อง้อเหรอครับชื่อแปลกจังเลยนะครับ
อยู่นิเทศแล้วใช่ไหม
ง้อตอบเขาว่าอะไรรู้ว่า
ค่ะ
ง้อไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำนี้หยาบคายตอนเด็กๆอ่ะ ง้อหันไปบอกเขาว่าไม่รู้ออกอากาศได้หรือเปล่าฮะ หม้อเราเนี่ย หม้อเหรออย่างเงี้ย
เขาหมอจ้ะน้องออกเสียงผิด
เขาเป็นหมอ
เขาหมอเฉยๆหมอเหรอเออ
เราอาจจะเพียนแบบหม้อ หม้อเลย
ผู้ชายทุกคนในโลกเราเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ผู้ชายที่ยิ่งท่านดูหล่อดูดีเนี่ยจะแบบ เอ้ยไม่ชอบเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแรดเงียบ
เพราะดูละครเยอะไง
ใช
จริงๆคือพี่ว่าละคร
่
นี่ด่าตัวเองนะ
มันอาจจะ เออมันอาจจะทำให้ละครมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าการปฏิเสธ
จริง
ถ้าทำอืมหรือหรือถ้าทำแบบนี้จะทำให้เราดูแบบว่าไม่ใช่ฉันแบบไม่ใช่
ผู้ชายจะดูน่าสนจะทำให้เราดูน่าสนใจอ่ะ
เราเคยเห็นใช่ไหมคะที่
ผู้หญิงแบบนั้น
ค่ะ
แบบลูกสาวกำนันด่าพี่ประหลัดแล้วสักพักพี่ประหลัดก็จะตามมาง้อ
อืม
ชีวิตไม่หลุดจากละคร
แล้ว
เออเออ
แล้วคือเราก็คงไม่ได้คิดเป็นแผนแบบนั้นแหละแต่ใน feel ข้างในรู้สึกว่าแบบความยากเนี่ยแหละมันจะดูดีอะไรแบบนี้ค่ะพอเราไปด่าเขาแบบนี้ไม่เห็นพี่หม้อเขามาง้อเลยเขาให้เลย
ค่ะ อืมอืมอืม ออกเสียงผิดปั๊บไปเลยอ่ะ
เขาให้เลย ออกเสียงผิดนิดเดียวจริงๆมันไม่ได้ด่านะคะถ้าเกิดฟังอยู่ตอนนี้นะคะออกเสียงว่าหม้อนะคะ
ค่ะ
เขาหายไปเลยแล้วเราก็รู้สึกอ้าวทำไมไม่เห็นเหมือนดาวพระศุกร์เลยวะอย่างเงี้ยไม่เห็นมีใครมาตามเลย
เออ แปลว่าแต่ก่อนเนี่ยมีนัดตบอย่างเดียวไม่ค่อยมีนัดเดท
ไม่มี
แล้วแล้วมานัดเดทจริงๆจังๆอ่ะ
เออที่ที่บอกเมื่อกี้บอกว่าแอบแรดเงียบเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะยังไง
คือตอนอยู่ในมหาลัยเนี่ยใช่ไหมคะ ชอบสมมติชอบรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะคะเราก็จะซื้อแว่นดำ
อืม
มาใส่ สมมุติว่าชอบพี่หันใช่ป่ะเราก็จะแว่นดำมาใส่แล้วเราก็จะนั่งท่าเนี้ย แอ <laughs> บมองไม่
อ๋
ไม่ให้
ให้เขา
อ
เขาเห็นตาดำว่าเราเหลือบมองอยู่
รู้ ถ้า เธอต้องไม่รู้ว่าฉันชอบเธอ
ความรักครั้งแรกเป็นไงคะที่เป็นแบบความรักจริงจัง
หลัง หลังจากไล่หมอไปแล้ว
อ่าอ่าอ่าหลังจาก
หลังจากไล่หมอไปแล้วเป็นรุ่นพี่ นะคะเป็นความรักของรุ่นพี่คือเราแอบชอบ
ตอนนั้นเรียนหรือว่าจบแล้วคะ
อยู่นิเทศค่ะ
อายุในเชษแล้วจ้ะ
แล้ว แต่ว่ายังไม่เป็นแฟนนะคะตอนอยู่นิเทศก็แอบชอบกันไปแอบมากันมาเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะเขาเนี่ยมีความแบบว่าเจ้าชู้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปแบบว่าโทรหาแย่งอะไรแบบนั้นไม่ใช่เลยนะคะจนกระทั่งพอเลิกพอเรียนจบไปแล้วแล้วก็เขาก็เลิกกับแฟนเขาเนี่ยค่ะเราก็เริ่มคุยกัน
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็คือมองเขาอย่างเดียวเลย
นะคะ ใช่ค่ะมองก็มีแบบว่า
ใส่แว่นดำก่อน
ใส่แว่นดำด้วย
ใส่แว่นดำแล้วมอง
ชอบการจำรายละเอียด
ทำไมคะคนนี้เขามีอะไรดีเหรอคะที่มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบอืมใช่เลย
คล้ายพ่อค่ะ คล้ายพ่อ เป็นคนตลก
อืม
เป็นคน กินเหล้าสนุก <laughs> คือแบบว่า
character ที่ชอบเลย
เป็น character ที่ใช่อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นคนเก่ง เนี่ยเงาะจะชอบชอบคนเก่ง
ค่ะ
แต่ทีนี้พอเนื้อเราอะเป็นคนที่ ใส่หน้ากาก หน้ากากของเงาะคือ หน้ากากเข้มแข็ง หน้ากากที่เราจะไม่แสดงความอ่อนอ่อนแอ ทีนี้พอคนไม่แสดงอ่อนแอเนี่ยมัน ทุกนิสัยมันมีเหรียญสองด้าน ด้านอ่อนแอเนี่ยฝั่งดีของมันคืออ่อนโยน
อืม
เงาะก็หายไปด้วยเพราะเงาะทิ้งมันทั้งเหรียญ
ค่ะ
ถูกไหมคะ ฉะนั้นพอเงาะทิ้งอ่อนแอปุ๊บความอ่อนโยนเงาะก็จะไม่มี ต้องการความช่วยเหลืออะไรก็จะไม่เคย เคยไปเดินเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันเนี่ยเงาะถือของหนักเนี่ยเขาบอกว่ามาช่วยถือไหม พี่ว่าเงาะจะให้เขาถือไหมคะ ไม่มีทางอ่ะ เพราะว่ามันคือสัญลักษณ์ของผู้หญิงอ่อนแอ
เอาแล้วหนูแสดงออกยังไงคะ
ไม่เป็นไรถือเองได้
พูดอย่างนี้ด้วยป่ะ
อืมอย่างนี้เลย
accent นี้สำเนียงนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือเองได้ อย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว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 เขาก็เออได้งั้นถือไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
เพราะว่าเราเงาะเข้าใจว่าการเป็นผู้หญิงเก่งอ่ะคือจะทำให้เป็นที่รักคำว่าที่รักของฉันอ่ะฉันถูกรักเมื่อฉันเก่ง
อืม
ฉะนั้นถ้าฉันให้เธอถือเดี๋ยวฉันไม่ถูกรักนั่นคือมาจากความกลัวของมนุษย์
เดี๋ยวฉันไม่เก่ง
แต่ไม่รู้สมองไม่ได้คิดเป็นขั้นเป็นตอนขนาดนั้นมันทำออโต้
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ตัดเร็วไปอีกทีมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในทริปช่วยหนูถือหน่อยช่วยหนูถือหน่อย แล้วเขาก็ไปถือให้ค่ะอีนี่เดินน้ำตาคลอกูโอเคกูไหวกูโอเค ปลอมในปลอมพี่คือเราเข้าใจว่าเราเป็นคนจริงแต่เราไม่ใช่คนจริงเราไม่กล้าแสดงความรู้สึกจริงๆเขามาหาเนี่ย
อืมอืม
ไม่กล้าแสดงความรักแบบตัวเองนู่นไม่มีเลยค่ะง้อเป็นคนที่แข็งแข็งมากไม่แสดงความรัก
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วแฟร์อยากดูเป็นผู้หญิงเก่งบอกเขาด้วย ฉันรู้ว่าผู้ชายเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่ต้องการแบบเรื่อง เซ็กส์เรื่องมีเพศสัมพันธ์ เธอสามารถไปซื้อกินได้เลยนะ
อยู่ดีๆทำไมถึงต้องพูดเรื่องนี้แล้วเอ่ยออกไปเขามาขอเหรอ
เขาไม่ได้ขอแต่เรารู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ เรารู้
ก็เลยพูดดักไว้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นเข้าใจอย่างนี้จริงๆนะคะเข้าใจว่าผู้ชายมันมันเป็นแบบนี้แหละ ผู้ชายมันต้อง มันต้อง เสพเรื่องพวกนี้แล้วเราไม่ได้อินเรื่องพวกนี้มากเธอก็ไปซื้อกินเอาเถอะไม่ถือขอแค่อย่าผูกพันทางใจอย่าเป็นแบบว่ามีกิ๊กแบบเป็นตัวเป็นตนซื้อกินจบผ่านเพื่อให้มัน ให้มันผ่อนสิ่งเนี้ยในตัวของเธอออกไปอะโอเค
แล้วคิดว่าพูดอย่างนี้หรือหรือให้เขาแบบนี้แล้วมันทำให้เขารักเรามากขึ้นนี่ปะ
เราอาจจะเข้าใจแบบนั้นด้วยค่ะพี่ค่ะ
แล้วถึงเวลาเขาทำจริงๆไหมคะ
ทำสิคะแหม
<laughs> แล้วแล้วแล้วยังไงคะแล้วเรา
ประตูเปิดขนาดนี้
happy ไหมคะ
ไม่เลยค่ะคือเรากลับรู้สึกว่ามันอีอะค่ะ
อ่า
อืม
เราไม่เคยมีแฟนอะเราเข้าใจว่าเรื่องนี้มัน คิดด้วยหัวค่ะคิดด้วยหัวว่ามันน่าจะคูลมากๆเลยมันน่าจะเป็นผู้หญิงเจ๋งๆคนหนึ่งที่แบบดูเข้าใจโลก
ค่ะ ค่ะ
แต่กลับกลายเป็นว่าเข้าใจเหมือนจะเข้าใจโลกแต่ไม่เข้าใจเรา
ตัวเอง
พอหลังจากนั้นก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ
แปลว่าทุกครั้งที่เขาไปเขามาบอกเราหรอ
เขาไม่บอกค่ะแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าพอเขาไม่บอกเราอยากรู้พอเราอยากรู้เขายิ่งไม่บอกมันก็เลยเริ่ม ปรากฏการณ์แรกคือการโกหกซึ่งกันและกันเห็นไหมคะมันเป็นมันเป็นทรายที่มันไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอเขาเริ่มโกหกปุ๊บพอโกหกปุ๊บเรากดดัน
ค่ะ
แล้วจะไม่ใช่เป็นสายปี๊ดจะเป็นสายแบบขอคุยด้วยหน่อยแล้วมันก็อยู่กันด้วยความกดดัน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะความหวานเราก็ไม่มีกดดันเขาก็ไปมีกิ๊ก
อันนี้ไม่ได้ซื้อกินแล้วมีกิ๊กเป็นตัวเป็นตน
แล้วมันมายังไงรู้ไหมง้อเนี่ยจำได้เลยว่าวันนั้นน่ะ ง้อนอนอยู่ที่บ้านตอนประมาณตีสาม นอนอยู่แล้วก็อยู่ดีก็ผึ่งขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นมาเลย
น่ากลัวอีกแล้วว่าอยู่ดีก็ผึ่งอะ
นอกจากการหันเร็วแล้วเนี่ย
แล้วผึ่งตีสามด้วยนอกจากการนั่งนั่งอยู่แล้วปึ้งเงี้ยนั่งนั่งตีสามแล้วก็ตึงขึ้นมาอย่างเงี้ยบนเตียง
เด้งตัวขึ้นมา
เกือบเกือบ คือง้อก็ลืมตาขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วง้อก็ลุกขึ้นมาแล้วเขามีคนอื่น คืออยู่ดีๆมันมาของมันเอง
ฮะ ยูก็คิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
ผู้หญิงมันมีอะไรแบบนี้ป่ะคะพี่
ฉันเริ่มกลัวเธอแล้วล่ะ
เออ
มันมาจริงพี่คะแล้วง้อก็แบบปึ้งขึ้นมาว่าเขามีคนอื่น ก็ไม่เป็นไรก็หลับรอรอเช้าก่อนเจ็ดโมงเช้าโทรไปที่บ้านโทรหาเขาเขาไม่รับสายเขาโทรกลับมาอีกทีตอนสิบโมง ง้อก็บอกว่าเมื่อคืนไปไหนมา ทำไมไม่รับโทรศัพท์เขาก็บอกว่า นอนอยู่พอดีนอนอยู่ที่บ้าน เราก็บลัฟเขาบอกว่าฉันขับรถไปบนหน้าบ้านเธอไม่เห็นมีรถจอดเลยซึ่งไม่ได้ไปนะคะบลัฟไว้ก่อนเขาก็ พอดีเมาก็เลยนอนที่ปั๊มกลัวเธอเป็นห่วงก็เลยต้องโกหกอันนั้น
อ้าวทำไมจริงซะด้วยเนาะ
อ่า
เออ
เสร็จปุ๊บบลัฟต่อ มีคนเห็นว่าเธอขึ้นรถไปกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ใครบอกเธอ ไม่ฉลาดเลยนะ
ตายละ
<laughs> ผู้ชายค่ะในการพูดคำนี้
ค่ะ
ถ้าไม่จริงต้องบอกว่าไม่ละไม่ละไม่ถูกไหมคะแต่นี่คือใครบอกเธอแปลว่ามันมีเชื้อของความจริงอยู่นั่นแล้วพอมีเชื้อของความจริงปุ๊บโหโกรธมาก โกรธมากบอกเลิกเลยเอาแล้ว คนเจ๋งต้องไม่ถูกทิ้งต้องเป็นคนทิ้งคนอื่นอ่าเราบอกเลิก
ต้องบอกเลิกก่อน
เขาดันโอเค เอ้าง่ายว่ะ
ไม่ยื้อด้วย
ไม่ยื้อสักนิดเลยเหรอ
ยื้อมันโหพี่คะมันหมดคุณค่าในความรู้สึกตัวเองเลยอะ
ค่ะ
พอไอ้คนที่พยายามสร้างค่ามาทั้งชีวิตอะ แล้วไม่ได้รับคุณค่านั้นอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเจ็บมากเลยอะก็บอกว่าเอางี้ละกัน
เอากลับไปง้อ
ง้ออย่ามีเกียรติภูมิเอางี้ละกัน ห่างกันเดือนนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าจะเอายังไง
เราโทรไปหาเขาเหรอโทรกลับไปใหม่
โทรไปใหม่
ทำเสียงนิ่งๆเหมือนเดิมไหม
เอาอย่างนี้ละกัน เราให้โอกาสเราให้โอกาสให้โอกาสตัวเองนะฮะ
ทำตัวเหนือกว่าด้วยนะ
เราให้โอกาส เดือนหนึ่งเราไม่ต้องคุยกันนะแล้วมาดูกันว่าหนึ่งเดือนเรายังคือเรายังมีความหวังว่า เขาอาจจะยังรักเราอยู่ วันเดียวก่อนครบหนึ่งเดือนว่าพรุ่งนี้เราจะนัดเจอกัน
ค่ะ
เงาะเดินไป ที่ลาดพร้าวซอยหนึ่ง
อืม
นะคะไปกินข้าวกับเพื่อนตอนประมาณเกือบเที่ยงคืน กำลังจะเดินกลับไปขึ้นรถ เพื่อนเงาะหันไปเห็น แฟนเงาะเนี่ย นั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง มีคนเข้ามาจีบไม่ได้ชอบเลยแอบคบเราก็ยังไม่อยากเปิดเผยเขาเขาก็ไม่อยากเปิดเผยเราจนวันหนึ่งแฟนเขามาเปิดเผยให้เลยแต่เจ็บกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
Club Friday Show.